สวัสดีค่ะ พวกเราโฮงานมหากร
โฮงานมหากร กับช่วง
รีเจนซี่
React เอ้า Regency อีกแล้วเหรออีกูจะแอค
แม่ กี่คลิป
ไม่กูไม่พูดกูชื่อช่องผิด
กี่คลิปแล้วที่เรานั้นทำกันมาประมาณ2-3 อาทิตย์แล้ว
พบกับช่วง Regency
วันนี้พวกเราจะมา react เพลงที่ออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ลืมไปแล้วว่าลืมยังไงของเจฟค่ะ
เจ็บ
ซึ่งสิ่งที่เราจะมา react วันนี้เป็นเวอร์ที่เขาไลฟ์ปะ
เออเป็นการร้องแบบร้องไลฟ์แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่ามีการใช้แบบว่าเครื่องดนตรีมาสอดผสานให้มันดูมีความยิ่งใหญ่อลังการอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคพร้อมแล้วยังคะทุกท่าน
พร้อมแล้วค่ะ
หอมมากค่ะ
งานเราก็ไปกันเลย
Go
ของเซนทรัล
เซนทรัลกับอะไรมหิดล
มหิดล
มหิดล อืม
ตอนนี้ช่วงปีใหม่อ่ะ
อ่า
ช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสเนี้ย
อุ้ยเพลงเหมาะมากเลยนะกับช่วงเนี้ย
จริง
อุ้ย หล่อมาก เจฟหล่อมาก
เราพี่หล่อ
ตายตายตาย
ว้ายแล้วเป็นดนตรีสดด้วย
ใช่
ว้าย
เขาเรียกว่าอะไรวงออเคสตรา
เอาประมาณนั้นอะ
มาอ๋อยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
feel ประมาณนั้นอะ
อุ้ย
โอ้โห
สุขีดแล้ว
โอ้
ว้าว
อุ้ยอกหักอกหักมาเลยตอนนี้
สุดคิดได้นะถ้านั่งอยู่ตรงนั้นอะอุ้ยทำไมหล่อขนาดนี้วะ
หล่อมากเลยอ่ะหันข้างยังหล่อ
โอ้ จริง
โอ้ยตายดนตรีสด
เนี่ยฉันชอบความแบบ มีเครื่องดนตรีด้วยอะ
อยากไปอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะมันจะต้องแบบว่าโอ้โหเพราะ
แล้วอากาศเย็นๆนะ
เพราะขนลุก
คนเข้า
เออ
ช่วงแบบ festive season
ดังมาก
แล้วมันอดร้องตามมาได้เลยนะ
ใช่
จริง
แล้วเพลงแบบ
มันติดหัวเนาะ
เออเพลงติดหูมาก
ว้าวคนเยอะมาก
ต้องเป็นอีเวนต์แน่เลยอะอีเวนต์ของเซ็นทรัลหรือเปล่า
อีเวนต์ชัวร์ฉันว่าใช่
โอ้โหพ่อมุมเสยพ่อยังรอดอ่ะ
ไม่ฉันอยากเพลงนี้อะ
เออ
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอจะไม่เพียงปล่อยมือแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ อุ้ยเสียงเหินแบบเสียงแบบ สดมาก
เพราะมันยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะมันยิ่งใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่เนาะ
เต็มวงเปล่าเนี่ย ถ้าอย่างนี้เขาเรียกเต็มวงปะ
ฉันโอ้ค่ะฉันว่าเขาจัดมาเต็มเลยนะของออร์เคสตราอะไรแน่ๆเลย
ฉันจะเต็ม
อุ้ยแล้วมหิดลเนาะ
เออ
เออ
สายดนตรีอยู่แล้วว่า
อันนี้ไงดุริยางคศิลป์ไงเออ
เขาสายดนตรีอยู่แล้วว่าฮิโดน่า ฉันจะยอมขึ้นบันไดเลื่อน3-4 รอบเลยนะ
เพื่อได้ดู
ให้ดูวิวที่ดีที่สุด
จริง
เธอก็จะเดินอ้อมอย่างเงี้ย
อ่าใช่แน่ใช่แน่ประมาณนั้นแน่
เราไม่ใช่ใกล้ๆนะเซ็นทรัลน่ะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะคะ
โอ้ยแผดเสียงไปค่ะพ่อ
โอ้
โอ้ขนคอลุก
เสียงก็คือ
สุดอ่ะ
โอ้โห
โอ้ว้าว ใครไม่รู้จักก็ต้องหยุดฟังบ้างแหละ
จริง สะกดมากอ่ะ มึงจอยแหละอันเนี้ยมึงจอยแล้ว
อยากเป็น
อันนี้มึงจอยแล้ว
กูอยากทำอ่ะกูอยากรู้ว่าเขาบังคับยังไงอ่ะ
โอเคโอเค
อืม อืมอืม โอ้โห
โอ้พีสูงมาก
ขนคอลุก
โอ้โห
เยี่ยมมาก
สุดๆ
จะดูท่าจบจะดูท่าจบไหม เขาชอบทำอย่างเงี้ย
เขาไม่ถ่าย
โอ้แล้วเขาไม่ถ่ายอ่ะ เงี้ย
ลืมไปแล้วว่าลืมยังไงนะคะโอ้โหเครดิตยาวเหยียด
อุ้ยขนลุกมาก
ยังไงกับมหิดลมาฮิวใจ
ขนลุกจริงคือทุกครั้งที่แผดเสียงสูงอะก็คือขนจะลุก
หล่อมากเจ็บหล่อม
จริง
Oh my
าก
นี่ตอนแรกแบบว่าฟังที่เป็นต้นฉบับอะที่มันไม่ใช่แบบไลฟ์อะก็ว่าเพลงแบบเพราะ
god อืมพอแล
พอแล้
้
แล้ว
วใช
ว
นะ
่
พอมาไลฟ์พอมากับวงอย่างเงี้ยก็คือแบบโอ้เข้า
เออ
มันมีความ emotional บางอย่างเวลาฟัง
โอ้โอ้
อืม
แบบ
โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้ขึ้นซับด้วยค่ะ emotional ขึ้นซับด้วยค่ะ
แบบว่ามันมีแบบ
แล้วเปิ้ลตัดต่อขึ้นสามค่ะ
ได้รับแบบว่า feeling อารมณ์ที่มันล้ำลึกกว่าปกติอย่าง
อ่
ไม่และ inner
เงี้ย
า
เขาได้ด้วย
อ๋อ
เออ แล้วว่าบุญว่าบาปอ่ะฉันเพิ่งรู้ด้วยนะว่าเจฟอะเขาเป็นนักร้องมาก่อนแล้วก็เขาก็ถึงจะมาแสดงซีรีส์เรื่อง
อ่า
King Port
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะฉันยังไม่ได้ดูคินพอร์ตอะ
ใช่
แต่เขาเคยเป็นอะไรนะเดอะสตาร์วะ
ไม่มั่นใจ
โอ้ยไม่รู้เลยอ่ะ
แต่รู้อยู่ในวงการเพลง
อ๋อไม่ใช่กามิกามิเออ
อ๋อกามิกาเซ่เหรอ
ใช่ใช่
เป็นเด็กกามิหรอ
ใช่เขาเป็นเด็กกามิ
อ๋อ แต่ว่าไม่ได้เด็กกามิอ่ะแบบคุณภาพ
จริง
คุณภาพทุกคน
คุณภาพทุกคน
นะเนี่ยเหมือนฉันน่ะรู้แค่ว่าเขาว่าเออเป็นนักร้องมาก่อนแล้วก็มาแสดงซีรีส์ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอะโอ้โหออกซิงเกิลมาแบบบวกว้าว้าบ้า
ก็คือปังอ่ะเสียงแบบนี้จะไม่เป็นนักร้องได้ไงอ่ะ
โอ้ นั่นน่ะสิ นี่ฉันว่าเขาเลือกได้เลยนะว่าจะเดินในสายซีรีส์จะเดินในสายนักร้องอะปังทุกสายค่ะ
ปังปังทั้งครูอุ้ยมาอีกแล้ว
หน้าก็ดีเสียงก็เพราะ
เออครบเครื่อง
ครบเครื่อง
พ่อหนุ่มครบเครื่อง
จริง
แล้วแบบในซีรีส์อะฉันกรีดเขามากเพราะว่าเป็นแบบพ่อหนุ่มผมยาวอะ
อ่าฉันชอบเหมือนนี่
แบบ feel ชอบพ่อหนุ่มผมยาว4 เซน
ยาวประมาณนี้โอเคไหมอ่ะ
ได้ยาวกว่านี้ก็ได้
ยาวกว่านี้ก็ยังได้หรอ
แต่ถ้ายาวแข่งกับกลัวไม่ได้
โอ้ยแล้วคนแต่คนแบบเยอะมากเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบปลายปีไง
อืมเทศกาล
แบบเออแบบคริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ย
แต่ฉันชอบมากเลยนะช่วงเทศกาลแบบนี้แล้วมากับเพลงอย่างนี้กับดนตรี
เพลงเบาๆ
มูดมูดละมูดมัน
สด เอ
เย็นๆเอ
ได้ไง
อ
อ
อยากไปนั่งฟังด้วยเลยอ่ะ แล้วเวลานางขึ้นแบบเสียงสูงอ่ะโอ้โห พ่อ
ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าใครเดินเดินอยู่แล้วแบบอ๋อตอนแรกก็อ๋อใครอะใครอะแต่
ต้องมีหยุดฟัง
ถ้าแผดขนาดนี้เป็นฉันหยุดดูแลจ้ะ
อืม จริงจ้ะพี่สาวเลิศ
แล้วดนตรีสดอะ
อืม
จะมีอะไรดีไปกว่าดนตรีสด
จริงอยากไปนั่งฟังดนตรีสดแบบยิ่งอากาศหนาวในช่วงนั้นอะถ้าได้นั่งฟังดนตรีสดเพลงเสียงเพราะๆกล่อมใจอะโอ้
แล้วนี่จัดมาให้ถึงกลางห้างค่ะ
จริง และนี่ถ้าได้ฟังสดนะกูรู้สึกเลยว่าอ๋อกูต้องอกหัก กูต้องลืมและลืมใครสักคนและ
ก็ตอนแรกปกติดี
ไม่ว่าจะยังไงปกติเลยตอนแรกปกติ
ฟังไปสุดเลย
พอมาฟังเจฟเท่านั้นแหละ
จะลืมคนที่อยู่ที่ห้องยังไง
เออลืมไปเลยไม่เขาอินเป็น feel แบบว่าลองแล้วมันอินไงมันฟังแล้วมันอินน่ะเพลงก็ดีดนตรีก็ดี
จริง
นักร้องยิ่งดี
เขาเกิดวันเดียวกันกับฉัน
หล่อเขา
แต่เขาเด็กกว่าเธอปีหนึ่งพอดี
เกิดเดือนมีนาแล้วนี่
ใช่
เป๊ะเลยนะ
โอ้ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
27
27
อ้าวปีเดียวกับฉัน
ปีนี้ปี
ปี
นี่
นี้ 28ปีนี้
28
อ้าวอายุเท่ากัน
28
อืม
ว้ายฉันเพิ่งรู้เขาเกิดวันเดียวกันกับฉัน
เออโอเค
อ้าวรู้สึกผูกพันขึ้นมาเลย
รู้สึกผูกพันขึ้นมาเลย
เจฟเกิดเดือนหน้านะคะเดือนมีนา
เดือนมีนาวันที่ 6วันที่
มีนาเนาะ
<laughs> วันที่ 6 วันที่ 6เดือนมีนา
6 วันที่ 6มีนา ว้าว
ใช่ไหมนางเคยเป็นนักร้องใช่ไหมอืม
ใช่ใช่นางเคยอยู่ค่ายกามิมาก่อนเป็นลูกครึ่งเซี่ยวไทยอังกฤษจีนโอ้โห
อ่า โอ้โห สามเสี้ยวเลยเหรอพ่อ แบ่งสักเสี้ยวหนึ่งได้ไหม แต่ว่าแล้วดนตรีก็คืออะไรนะมหิดลอ่ะเขาก็แบบเด่นเรื่องนี้นะเป็น
จริงจริง
เด่นดัง
อะไรคณะ
จริง
ถ้าใครอยาก
ดุริยางคศิลป์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ถ้าใครอยากเล่นแบบว่าดนตรียังไงก็ต้องไปมหิดลอยู่แล้วอ่ะ
มหาลัยนี้เนาะเออ ถือว่าแบบเข้ากันทั้งดนตรีทำนองแล้วก็นักร้อง
ใช
คุณภาพทั้งคู่
่
คุณภาพค่ะโอเคค่ะ
คุณภาพเจอคุณภาพเท่ากับปังปังปัง
อ๋อ ว้าว
โอ้ว้าว
โอ้ว้าวจริงด้วย อ่ะไปคิดกัน
อ่ะ เดี๋ยว
อ่ะถ้าใครยังไม่ได้ไปฟังเพลงนี้เวอร์ชั่นนี้นะต้องไปหาฟังด่วนเพราะว่าแบบเพอมาก
พอมาก
stage ปกติก็พอแล้วลองมาเจอเวอร์ชันนี้แล้วลองนอนขนลุกเลย
โอ้โอ้ว้าวจริงจริงค่ะ
ขนลุกเลย อ่ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะขอลาไปก่อนด้วยเพลงเพลงนี้นะคะเราจะมาเจอกันอีกครั้งในเพลงหน้าแต่ว่าอยากให้ react เพลงอะไรก็สามารถบอกมาได้สามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้
อืม
ได
เลยและอย่าลืมก้ดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยกดกระดิ่งด้วยจะได้เวลาเราโพสอะไรมันจะได้ขึ้นเตือนเลย
กด subscribe
อ่า
รีบเข้ามาดูเป็นคนแรกๆอย่างนี้
อ่า
สำหรับวันนี้
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่
สวัสดีค่ะ